ดอกไม้ประตูแจกันดินทราย ต้นไม้ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน
บทเพลงโฮม จากน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของทีชัยเดช
ต้นหญ้าอยู่ในสนาม All that you had given me
เสมือนหนึ่งตัวแทน กำลังใจจาก ชาวสงขลาที่ส่ง ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนใน
now that I can see
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตการกุศลปันกันแลไอแชร์ที่จัดขึ้นโดยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
still remain.
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เทศบาลนครยะลา กองทัพเรือภาคที่ 2 และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ บริเวณสระว่ายน้ำมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ รายได้จากการจัดงานในครั้งนี้นำไปสมทบทุนการดำเนินงานของศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ หรือ CLC ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีในจังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ทั้งเรื่องการสำรวจข้อมูล การออกแบบ การวิจัย และต่อยอดผลิตภัณฑ์ รวมทั้งการตลาดผ่านโครงการปันกันแล
หลายอันนี้เราก็เห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจถ้าเราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็พัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ยให้มีคุณภาพและรูปแบบที่ทันสมัย และก็อยู่ในมาตรฐานของระดับสากลเนี่ย ก็สามารถที่จะ นำไปสู่ตลาดระดับบนได้นะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ
นอกเหนือจากสุนทรียภาพจากบทเพลงอันอบอุ่น ยังมีน้องๆเยาวชนจากเทศบาลนครยะลา มาร่วมบรรเลงเพลงคลาสสิกให้ได้ซาบซึ้งกัน มีการสาธิตทำเซรามิก การสร้างสรรค์เข็มกลัดชิ้นเดียวในโลก มอบให้ผู้เป็นที่รัก รวมถึงการสาธิตและแสดงผลิตภัณฑ์หัตถกรรมจากชุมชนจังหวัดชายแดนใต้ นั่นคือผ้าบาติกในบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากกาบกล้วย ผลิตภัณฑ์ภายใต้แนวคิดปันกันแลจากแดนใต้สู่สากล
กลุ่มเล็กๆที่อยู่ในชุมชนก็ได้มีคนรู้จักเรามากขึ้นรู้จักว่าเราทำอะไรเราอยู่ตรงไหนแล้วเราต้องการความช่วยเหลือด้านใด ค่ะแล้วทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะมาดูเรา เพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่างานของเราจะได้รับการตอบรับจากตลาด
อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่า ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการปันกันแล จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบรรเทาปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พร้อมให้การสนับสนุนด้านวิชาการอย่างเต็มที่
นะครับเมื่อเขามีอาชีพเศรษฐกิจดีขึ้นก็คาดหวังว่าเขาก็จะดูแลตัวเองได้นะครับก็ไม่ได้ก็จะไม่ถูกชักจูงไปในทางที่จะเป็น อันตรายต่อพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเอาทั้ง องค์ความรู้ที่เรามีอยู่เดิมและก็บางอย่างถ้าเกิดเขายังขาดองค์ความรู้อยู่หรือว่าเรายังไม่มีโน้ตฮาวอะไรเนี่ยเราก็จะต้องวิจัยช่วยเขานะฮะก็เป็นการตอบสนองนโยบายในเรื่องของการที่จะพัฒนาสังคมให้เป็นสังคมแห่งปัญญา
เมื่อรากฐานอาชีพรายได้ของชุมชนตัวเองเนี่ย มีความมั่นคง เรียนเชื่อว่า 50% อยากย้ายกลับถิ่นฐาน อยากดูพ่อ อยากดูแม่ อยากดูปู่ อยากดูย่า เมื่อคนมีความรู้อยู่ในชุมชน มันคือที่มาของความมั่นคง จากเศรษฐกิจกลายเป็นความมั่นคงทางด้านการเมือง
ในเมื่อเราขายงานเนี่ยชิ้นหนึ่งไม่เกิน8บาทไม่เกิน10บาทเนี่ยมันเป็นไปได้ที่ว่าเราจะได้ต่อชิ้นเนี่ย1บาทหรือ2บาทอย่างเก่งเราก็สามารถให้คนที่ทำ ชิ้นหนึ่งประมาณ50สตางค์คุณจะต้องทำ1,000ชิ้นถึงจะได้500บาท ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยทีมสามารถเฉลี่ยค่าใช้จ่ายให้กับทุกคนเนี่ย ประมาณวันละ150
ว่าเราก็ได้พัฒนาสินค้าของเราใช่ไหมคะ วันหนึ่งเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยศูนย์นี้ก็อาจ จะให้โอกาสกับคนอื่นๆเราก็อาจจะให้โอกาสคนอื่นถ้าเราแข็งแรงกว่านี้อะค่ะ
ความสงบสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้คงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากทุกๆภาคส่วนยังคงร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ ดังเช่นที่ปรากฏในโครงการปันกันแล ภานุเทพปานหมีและฉันทวัฒน์แซ่หลีถ่ายภาพ ทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่รายงาน